สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของสาวไทยในลีกญี่ปุ่นกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่ชัชชุอร โมกศรีล่าสุดได้แนะนำตัวเองให้กับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นประธานสโมสร ได้รู้จักเธออย่างเป็นทางการแล้วครับ น่ารักมากๆเลย นี่แหละครับชัชชุอรสีหน้าดูสดชื่นแจ่มใส หน้าผิวขาวสาวญี่ปุ่นมากๆเลย ซึ่งบุ๋มบิ๋มได้มีการพูดเป็นภาษาอังกฤษครับ โดยได้มีการบอกว่า นี่เป็นครั้งแรกของเธอกับสโมสรฮิเมจิ จะทำหน้าที่ให้เต็มที่และดีที่สุด หลังจากนั้นบุ๋มบิ๋มก็ไหว้ครับ ไหว้อย่างนอบน้อมตามสไตล์สาวไทยเลย โค้งไหว้แบบนอบน้อมสุดๆ น่ารักมากครับชัชชุอร ซึ่งเราก็ต้องรอชมรอเชียร์ชัชชุอรกันครับ กับครั้งแรกในสโมสรฮิเมจิของเธอ ถึงแม้ว่าทีมจะตกมาอยู่ในดิวิชั่นที่ 2 แต่เชื่อได้เลยครับว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่เชียร์อย่างสนุกแน่นอน เพราะนักกีฬาแน่นจริงๆครับ น่าดูมากๆเลย เอาเป็นว่ามารอชมรอเชียร์ให้กำลังใจชัชชุอรโมกศรีกับการไปสโมสรใหม่ของเธอไปด้วยกันครับ